Yo what's up สวัสดีวัยรุ่นอเมริกาดีวัยรุ่นดูไบดีวัยรุ่นชาวไทยทุกคนกันด้วยนะฮะ วันนี้นะครับเราจะมาสอนวิธีการนะครับดาวน์โหลดเจ้าตัวเกม Spectre Divide เนี่ยเป็นเกม เอ ฟ พี เอส แนวคล้ายๆกับเจ้าตัวเกม Valorant บน พี ซี กันนะสำหรับใครที่ยังไม่รู้วิธีการดาวน์โหลดและวิธีการติดตั้งนะครับ ไปรับชมกันได้เลยครับขั้นแรกนะครับให้เราทำการนะครับเข้าลิงก์ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปที่ผมแปะไว้ให้เลยนะฮะท่านผู้ชมนะเป็นลิงก์เกี่ยวกับเจ้าตัวเกมตัวนี้นะฮะท่านผู้ชมเราเล่นผ่านแพลตฟอร์ม Steam นะท่านผู้ชมนะเออเราก็ต้องอ่าเข้าลิงก์ตัวนี้นะครับ จากนั้นนะครับไปกดติดตั้งที่มุมบนขวามือนะจะมีรูปสีเขียวๆอยู่นะครับ กดติดติดตั้งเข้าไปได้เลยปึ๊บนะครับ อย่างนี้เรากดอ่าติดตั้งดาวน์โหลดนะฮะท่านผู้ชมให้เรียบร้อยนะครับแล้วก็กดอ่า Open File นะมันจะอยู่มุมบนอ่าขวามือหรือด้านล่างซ้ายมือเหมือนกันหมดนะฮะท่านผู้ชมนะกด Open File ได้เลย จากนั้นกด yes นะครับนี่แล้วกด next นะฮะ เลือกภาษาไทยนะท่านผู้ชมนะเลือกภาษาไทยนะครับเออนี่เลือกติดตั้งภาษาไทยนะฮะ เรากด next นะครับ กด install นะฮะแค่นั้นเองกด finish นะครับ นี่นะครับเมื่อขึ้นแบบนี้นะ นี่นะครับเมื่อขึ้นแบบนี้มานะ เราก็ทำการติดตั้งแล้วก็สมัครลงไปให้เรียบร้อยนะท่านผู้ชมนะเออวิธีการสมัครนะครับก็อยู่ด้านล่างคำบรรยายใต้คลิปนะ เมื่อสมัครเสร็จแล้วก็กดล็อกอินเข้าได้เลยนะครับ
อ่าเราจะเข้าไปที่ Play Store นะ S T E A M นะท่านผู้ชมนะ จากนั้นก็กด Search นะครับอืมจากนั้นนะครับมันจะขึ้น Steam มาแบบนี้เลยนะครับนี่เป็นรูปเป็นรูป Steam นะเราก็กดเข้าไปได้เลยครับ กดติดตั้งได้เลยนี่ จากนั้นนะครับเมื่อติดตั้งเสร็จแล้วก็กดเปิดได้เลยนะครับ อ่าจากนั้นมันจะเปิดแอปขึ้นมาแบบนี้นะครับท่านผู้ชมนะให้เรานะครับทำการนะครับอ่ากดตรงนี้นะเห็นไหมตรงคำว่า don't have a Steam account นะให้กดเข้าไปตรงนี้นะครับ don't have a Steam account เสร็จปุ๊บมันจะลิงก์มาแบบนี้นะครับ ให้เราทำการสร้างในส่วนของบัญชีใหม่นะครับท่านผู้ชมนะเราก็กดในส่วนของอันแรกเลยนะครับที่อยู่อีเมลนะฮะท่านผู้ชมนะที่อยู่อีเมลใส่ลงไปนะครับอืมอันนี้อีเมลเนี่ยแนะนำเป็น Gmail หรืออีเมลก็ได้นะครับเอาที่สะดวกเนาะท่านผู้ชมเนาะ จากนั้นนะครับเราก็ใส่ยืนยันที่อยู่อีเมลอีกรอบหนึ่งนะก็คืออ่าเหมือนบรรทัดบนเลยนะท่านผู้ชมนะใส่ให้เหมือนกันเลยนะจากนั้นนะครับเลือกประเทศไทยนะแล้วก็กดฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัติตรงนี้นะครับแล้วก็กดฉันมีอายุอย่างน้อย สิบสาม ปีขึ้นไปนะ กดดำเนินการต่อนะครับ อันนี้ต้องเป็นในส่วนของอายุมากกว่า สิบสาม ปีขึ้นไปเนาะจากนั้นนะครับเขาจะขึ้นมานะโปรดยืนยันอีเมลของคุณนะครับนี่กำลังรอให้คุณยืนยันนะจากนั้นเราก็ไปที่อีเมลของเรานะท่านผู้ชมนะเราก็มาที่ Gmail ของเราได้เลยนะครับจากนั้นนะครับมันจะขึ้นมานะครับการยืนยันอีเมลบัญชีใหม่เห็นไหมนี่เห็นไหมอ่านะครับกดติ๊กเข้าไปได้เลยนะท่านผู้ชมปึ๊บนะจากนั้นก็กดยืนยันที่อยู่อีเมลของฉันนะ แล้วก็กดในส่วนของ Google Chrome นะให้มันเปิดขึ้นมานี่อันนี้ก็จะยืนยันเสร็จแล้วเรียบร้อยนะฮะจากนั้นนะครับเราก็สร้างชื่อบัญชีของเราลงไปนะครับให้เรียบร้อยเนาะท่านผู้ชมเนาะอ่าเป็นมันเป็นเขาเรียกว่า ไอ ดี กับ Password ละกันนะท่านผู้ชมอืมไอที่เรารู้จักกันแหละนะแล้วก็พิมพ์ลงไปได้เลยนะตั้งชื่อขึ้นมาได้เลยนะครับนี่มันก็จะขึ้นมานะครับว่าสามารถใช้งานได้นะเราก็กดคำว่าเลือกรหัสผ่านนะอันต่อไปนะครับเราก็ตั้งรหัสผ่านของเรามาเนาะ ไอ ดี เราได้แล้วเราก็ตั้งรหัสผ่านต่อนะครับ แล้วก็ยืนยันรหัสผ่านนะท่านผู้ชมนะใส่ให้เหมือนกันกับเลือกรหัสผ่านนะ จากนั้นก็กดเสร็จสิ้นนะครับอืม มันกำลังสร้างบัญชี Steam ของเราขึ้นมานะครับรอมันสักครู่หนึ่งนะนี่จากนั้นนะครับเราจะได้บัญชีรหัส Steam เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะท่านผู้ชมเนาะนี่เห็นไหมเออนี่เห็นไหมเราก็สามารถที่จะเลื่อนดูได้นะครับโอ้เราสมัครเสร็จสิ้นแล้วนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับวิธีการสมัครในส่วนของรหัส Steam นะอันนี้เป็นแพลตฟอร์มในการที่จะแบบเล่นเกมนะครับอืมเล่นเกมในส่วนของคอมพิวเตอร์นะฮะอันนี้ก็แนะนำเลยนะครับสำหรับใครที่ยังไม่เคยอ่าสมัครเนาะก็สามารถสมัครได้แล้วนะอ่าจากนั้นนะครับเดี๋ยวเราจะไปเข้าในแอป Steam เรานะท่านผู้ชมนะนี่แอป Steam เรานะอืมกดเข้าไปปุ๊บแล้วก็ใส่อ่า password กับ ไอ ดี ที่เราสมัครเมื่อสักครู่นี้นะครับลงไปให้เรียบร้อยเนาะ จากนั้นนะครับก็กด sign in ได้เลยนะตรงนี้นี่นะฮะมันก็จะเข้าในส่วนของเอ่อ account เราได้แล้วเป็นที่เรียบร้อยนะ account Steam เรานะครับนี่อันนี้ผมไม่ไม่ส่งแจ้งเตือนเนาะโอเคไม่เปิดอันนั้นนะก็ขณะใช้แอปละกันพวกนี้นะครับกด done ให้เสร็จเรียบร้อยนะครับอันนี้สามารถที่จะเพิ่มนะครับเขาเรียกว่าระบบความปลอดภัยอะไรพวกนี้ได้นะอันนี้ก็ไม่ต้องเพิ่มก็ได้แล้วแต่เรานะอันนี้ก็เป็นการสมัครเสร็จสิ้นแล้วเนาะอืมก็ประมาณนี้ละกันนะสำหรับวันนี้พี่โก้ตัวก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า
นี่นะครับเข้ามาก็รอสักครู่หนึ่งนะฮะท่านผู้ชมนะนี่มันจะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาเป็นที่เรียบร้อยนะครับท่านผู้ชมนะเป็นหน้าต่างร้านค้าอะไรต่างๆนะครับให้เรานะครับทำการมาที่เบราว์เซอร์แรกเมื่อสักครู่นี้นะครับท่านผู้ชมนะจากนั้นเรากดย้อนกลับเลยนะครับนี่มันจะเปิดหน้าแบบนี้มาเนาะท่านผู้ชมเนาะจากนั้นนะครับกดไปที่คำว่าเล่นเกมนะนี่เห็นไหมเล่นเกมกดเข้าไปหนึ่งครั้งแล้วกดคำว่าใช่ฉันติดตั้ง Steam อยู่แล้วนะครับนี่แล้วกด Open นะครับ นี่มันก็จะขึ้นมาแบบนี้นะจากนั้นเราก็กดติดตั้งได้เลยนะครับนี่กดติดตั้งได้เลยจึ๊บเรากดยอมรับนะครับ แล้วก็ดูตรงนี้นะครับมันจะมีอ่ากำลังดาวน์โหลดอยู่นะฮะอันนี้เราก็รอมันนะครับนี่เนาะรอมันจนโหลดเสร็จนะครับประมาณสิบกว่ากิกนะท่านผู้ชมนะตัวเกมนะครับ โอเคนะท่านผู้ชมนะจากนั้นเราก็กดเล่นได้เลยนะครับนี่กดเข้าเกมได้เลยนะนี่กด install อะไรพวกนี้ให้เรียบร้อยนะครับ X ส่ง accept กดโอเคให้เรียบร้อยนะครับกด yes นะครับแค่นั้นเองนะครับเราก็สามารถที่จะเข้าเกมไปเล่นเกมได้แล้วนะท่านผู้ชมนะก็ประมาณนี้ละกันนะครับสำหรับวิธีการลงเจ้าตัวเกม Spectre Divide นะสำหรับใครที่อยากจะโหลดเจ้าตัวเกมนี้มาเล่นนะครับไปทำกันได้นะตอนนี้เขาเปิดให้เล่นในส่วนของแพลตฟอร์มคอมพิวเตอร์ พี ซี นะและเล่นฟรีนะครับสำหรับเจ้าตัวเกมนี้นะท่านผู้ชมเนาะไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับเป็นแนว เอ ฟ พี เอส Tactic เหมือน Valorant นะครับก็ไปโหลดมาเล่นกันได้นะครับสำหรับวันนี้พี่โก้ตะก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าบายจ้า